ฮะ อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งโอนให้ไป1,000 กว่าบาท ผ่านมาไม่กี่วัน ขอเพิ่มอีกแล้วเหรอ
ก็ของใช้ในบ้านมันหมดไง พวกน้ำมันกระดาษแล้วก็เครื่องปรุงพวกเนี้ย
นี่เธอไม่ได้ทำงาน เธอถึงไม่รู้ใช่ปะว่าเงินแต่ละบาทมันหามายากแค่ไหนอะ โอนมาให้แล้วนะ ใช้ให้ประหยัดด้วย โอ๊ย แล้วนี่เธอซื้ออะไรมาอีกเนี่ย ข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาเต็มเลยอะ
ฉันเปล่าผลาญเงินคุณนะ ก็ฉันเห็นว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วอะ ฉันก็เลยซื้อคลุมให้คุณ คุณลองดูหน่อยสิ
เออ ดีนะ ใช้เงินผมซื้อของขวัญให้ผมเหรอ แล้วนี่ผมต้องขอบคุณคุณด้วยปะ ตลกละ แล้วไหนข้าวผมมา ผมหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ที่ครัว เดี๋ยวฉันไปตักมาให้นะ
เออคุณ บัตรที่ผมทำให้คุณน่ะ ผมระงับไปแล้วนะ ถ้าคุณอยากได้เงินน่ะ ก็มาขอผมเองแล้วกัน อืม อร่อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย บอกแล้ว ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ไม่เชื่อ
ฟุก คืออาทิตย์หน้าบีเขาจะแต่งงานแล้วอะ ฉันขอเงินไปใส่ซองให้เขาหน่อยสิ
ว่าแล้วทำไมช่วงนี้เธอยอมฟัง จะขอเงินอีกนี่เอง
แต่ว่าบีเขาเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันเลยนะ
คิดว่าเงินผมเก็บมาจากข้างถนนเหรอ นี่ผมให้คุณใช้ยังไม่พอ ยังต้องให้เพื่อนคุณอีกเหรอ ไม่กินละ เสียลม
คุณเห็นยาบำรุงร่างกายที่ซื้อกันวันก่อนไหมอะ
อ๋อ ผมให้ผู้จัดการผมไปแล้วอะ
เดี๋ยวนะ คุณก็รู้ว่านั่นฉันซื้อให้พ่อแม่ฉัน
แล้วไง เงินก็เงินผมไหมอะ ของแพงๆแบบนั้นอะ ซื้อให้พ่อแม่คุณไม่เปลืองไปหน่อยเหรอ พ่อแม่คุณค่อยซื้อผลไม้ข้างทางเอาแล้วกัน
คุณ ปีหนึ่งฉันจะได้กลับบ้านสักครั้งหนึ่งอะทำแบบนี้มันไม่น่าเกลียดไปหน่อยหรอ
ทำไม นี่เลี้ยงคุณไม่พอ ผมยังต้องเลี้ยงพ่อแม่คุณอีกเหรอ <laughs> นี่ขนาดเรายังไม่แต่งงานกันนะเนี่ย
ลำบากก็ไม่ต้องกลับมาก็ได้นะลูก เหนื่อยเปล่าๆ พวกเรารู้ว่าลูกสบายดี ก็โอเคแล้ว
ที่แท้ อยู่เป็นแม่บ้านคนอื่น ต้องคอยตามง้อตามใจคนอื่นขนาดนี้เลยเหรอ งั้นฉันต้องเปลี่ยนตัวเองบ้างแล้ว
นี่คุณซื้อของอีกแล้วเหรอ เลิกผ่านเงินผมสักที แล้วก็เลิกซื้อของให้ผมด้วยนะ
ถ้าการที่ฉันซื้อของให้คุณอะแล้วมันเรียกว่าผลาญเงินงั้นฉันเปล่านะ
นี่คุณหมายความว่าไง
ก็ฉันใช้เงินตัวเองซื้อของให้ตัวเองละสิผิดตรงไหนหรอ
อ่ะช่างเหอะช่างเหอะคุณไปทำกับข้าวได้แล้วไป ทำงานมาเหนื่อยๆ ผมหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ข้าวอะฉันกินมาแล้วส่วนคุณถ้าหิวก็ไปทำกินเองสิ อ้อหรือว่าคุณอยากจะจ้างแม่บ้านก็ได้นะมาช่วยทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวแล้วคุณก็ลองถามเขาดูนะว่างานง่ายๆสบายๆแบบเนี้ย เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
โอ๊ย แม่งเอ้ย
เฮ้ย ได้ข่าวว่าป๊อปกลับไปทำงานแล้วเหรอ ทำไมอะป๊อป จะไปทนลำบากทำไม อยู่บ้านอะสบายสบายเหมือนออมไม่ดีกว่าเหรอป๊อป
ชัด ขอเงินหน่อยสิ
ฮะ นี่ขอเงินอีกแล้วเหรอ ผมเพิ่งให้ไปตอนต้นเดือนไม่ใช่เหรอ
พอดี ประจำเดือนมาต้องซื้อผ้าอนามัย
วันๆก็ขอแต่เงินอะผมทำงานหาเงินอะผมเหนื่อยคุณรู้ไหม
ฉันมี ป่ะเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อน
ทำไมเขาต้องพูดเหมือนเราเป็นภาระด้วยอะ ในเมื่อเขาก็เป็นคนพูดเองอะว่าให้เราอยู่แต่บ้านส่วนเขาจะเป็นคนดูแลเราเอง แล้ว แบบนี้จะให้เราเอาเงินมาจากที่ไหนอะ
ออม เวลาที่ผู้ชายมันพูดว่าผมจะดูแลคุณเองนะ สุดท้ายอ่ะมันก็กลายเป็นแค่ว่ากูอ่ะหาเลี้ยงมึงนะ จำไว้นะออม สิ่งที่เธอทำอ่ะมันไม่ได้ทำให้เขาอยากขอบคุณหรือว่าให้เกียรติเธอเลย เพราะงั้นอ่ะผู้หญิงอย่างเรา ต้องยืนได้ด้วยตัวเองถึงจะมีสิทธิ์คิดและพูดในสิ่งที่เราต้องการ
เอ้ย ทำไมเพิ่งกลับมาวะ แต่เดี๋ยวจ่ายเงินด้วยนะ มือถือผมแบตหมดอ่ะ
ไม่ดีมั้งคะเงินฉันอ่ะไม่ได้เก็บมาจากข้างถนนซะหน่อย จ่ายให้คุณไม่พอยังต้องมาจ่ายเพื่อนคุณด้วยเหรอเนี่ย ตลกเนาะ ของฉันก็ออมอ่ะจ่ายเรียบร้อยแล้วนะส่วนที่เหลือก็ เคลียร์กันเองนะ ออมไปกันเถอะ
เออ ต้องให้ได้อย่างนี้ดิ วันเนี้ยคุณเอาของเนี่ยไปง้อแม่ผมเลยนะ แล้วบอกกับท่านว่าคุณจะลาออกมาดูแลผมเหมือนเดิม <laughs> ไม่แน่นะ บางที ท่านอาจยอมให้ผมแต่งงานกับคุณก็ได้
เดี๋ยวนะ ของพวกเนี้ยฉันซื้อให้พ่อแม่ฉันต่างหาก แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณแม่คุณมากๆเลยนะ ที่ไม่ยอมให้คุณอะแต่งงานกับฉัน ฉันนี่มัน โชคดีจริงๆเลย
คุณหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ฉันจะเลิกกับคุณไง
ฮะ เลิกอะนะ ผมดีกับคุณขนาดเนี้ย นี่คุณจะเลิกกับผมเหรอ
ดีกับฉันงั้นเหรอ ดีกับฉัน ไม่ให้ฉันทำงาน แต่ก็ไม่เคยสนใจเลยว่าฉันจะมีตังค์ใช้หรือเปล่า ดีกับฉัน ให้ข้าวฉันกิน แต่ฉันก็ต้องทำงานหนัก และยังต้องมาคอยระวังตัวไม่ทำตัวให้คุณโกรธอีกอะ ดีกับฉัน แต่คุณไม่เคยให้เกียรติฉัน ไม่เคยให้เกียรติพ่อแม่และเพื่อนฉันอะ ไอ้ความดีแบบเนี้ย คุณกองมันไว้ตรงนั้นเถอะ ฉันไม่ต้องการ
ป๊อป
ปล่อย